สวัสดีครับนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดถึงคุณครูกันบ้างไหมเอ่ยนะครับ วันนี้เราพบกันแล้วนะครับกับชั่วโมง Learn at Home นะครับเรียนรู้ที่บ้านสานต่อที่โรงเรียนนะครับอีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับเรามาเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษกันนั่นเองนะครับและในวันนี้คุณครูก็ได้ใส่เสื้อภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้มันเข้ากับบรรยากาศนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ และแต่งประโยคภาษาอังกฤษกันนะครับหน้านักเรียนหลายคนกำลังส่ายหน้ากันอยู่ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะครูรับรองได้เลยนะครับ ว่าถ้านักเรียนชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เราจะพูดภาษาอังกฤษและแต่งประโยคภาษาอังกฤษกันได้อย่างคล่องแคล่วแน่นอนเลยนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะและถ้าตอนนี้นะครับมีผู้ปกครองท่านใดกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ขอให้ร่วมเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะได้ช่วยกันให้นักเรียนนั้นเกิดความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนวิชานี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูน้ำจะพามาจำแค่ประโยคเดียว แต่สามารถเอาไปแต่งประโยคเพิ่มเติมได้เป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ค่ะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ ชอบมีปัญหาก็คือเวลาที่จะพูดภาษาอังกฤษเนี่ย เรามักจะนึกเป็นภาษาไทยก่อน แล้วเราก็ค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษทำให้เวลาที่เราจะพูดเนี่ยมันตะกุกตะกักนะคะ แล้วก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะอ่าดังนั้นนะคะ วิธีการที่เราจะสามารถพูดได้อย่างถูกต้องนะคะ คือเราต้องจำโครงสร้างค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนคำตามสถานการณ์นะคะ เพราะว่าโครงสร้างของภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันค่ะอ่าอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าแอปเปิลลูกนี้เนี่ยสีแดง เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงคะ หลายคนนะคะที่คุณน้ำได้ยินนะคะ ก็คือบอกว่า apple color red apple color red ก็คือ apple color ก็คือสีใช่ไหมคะ แล้วก็ red ก็คือแดง ครูน้ำจะได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ ว่าเราชอบเอาคำว่า color มาใส่คู่กับสีนะคะอ่าเวลาบอกว่าสีฟ้าก็ชอบบอกว่า color blue อ่าซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราบอกสีเราใช้แค่คำว่า blue red หรือว่า yellow แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องใส่คำว่า color มาไว้ข้างหน้าเห็นไหมคะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเราคิดเป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็ไปนึกคำศัพท์มาแล้วก็เอามาใส่ประโยคใช่ไหมคะทำให้ประโยคมันไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูน้ำจะพามาจำหนึ่งประโยคก่อนนะคะจำหนึ่งประโยคแล้วเราก็มาดูโครงสร้างของมันเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมให้ได้เป็นร้อยเป็นพันประโยคเลยค่ะ ค่ะประโยคนั้นก็คือ The apple is red. The apple is red. ลูกแอปเปิลสีแดงอ่าเห็นไหมคะว่าโครงสร้างของมันนะคะ จะไม่เหมือนกับภาษาไทยใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราจะดัดแปลงนะคะ เราก็ต้องรู้ส่วนย่อยๆของแต่ละคำในประโยคนี้นะคะ ว่ามันมีหน้าที่อะไร เวลาที่เราหาคำมาแทนนะคะ เราจะได้หาคำชนิดเดียวกันมาใส่ได้นะคะอ่าในภาษาอังกฤษนะคะ มันจะมีคำมากมายที่มีหน้าที่ต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า the the ตัวนี้นะคะเป็น article เป็น article ที่ใช้นำหน้าคำนามนะคะนำหน้าคำนามว่าคำนามนั้นเป็นคำนามที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งมันจะมี article อะไรบ้าง a an the อ่าหวังว่าหลายคนก็คงจะรู้หลักการใช้ของคำว่า a and the แล้วใช่ไหมคะว่าใช้ยังไงอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ แล้วอยากให้ครูน้ำทำคลิปอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะอ่านะคะ แล้วก็คำหน้าคำนำหน้าคำนามใช่ไหมคะ คือคำว่า the อ้าวแล้วทำไมครูน้ำถึงอ่านว่า the ล่ะคะอ้าวเพราะว่าคำว่า the ตัวนี้เนี่ยเมื่อมันนำหน้าคำนามที่ออกเสียงสระนะคะคำว่า apple เนี่ยมันออกเสียงว่า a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 pple ใช่ไหมคะอ่าดังนั้นถ้า the นำหน้าคำที่มันออกเสียงสระนะคะ เราจะออกเสียงว่า the นะคะ ก็คือออกครึ่งเสียงใช่ไหม ก็จะได้ว่า the apple the apple อ่านะคะคำ apple ก็คือคำนามนั่นเองนะคะ คือคำที่เอาไว้ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะอ่าเรื่องพวกนี้นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจให้เข้าใจนะคะ เวลาที่นักเรียนน่ะจะเอามาเปลี่ยนปรับแปลงในประโยคเนี่ย จะได้เอามาวางถูกที่ถูกตำแหน่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเเราจะเอาคำไหนก็ได้มาวางในตำแหน่งไหนก็ได้นะคะอ่าส่วนรายละเอียดนะคะ ถ้าอยากให้ครูน้ำอธิบายเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอ่าแล้วก็คำว่า is อ่า is เนี่ยคะเป็นคำกริยาใช่ไหมคะ แปลว่าเป็นอยู่คือใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ เห็นไหมคะว่า apple เนี่ยมันมีลูกเดียวนะคะ ดังนั้นเราจึงใช้ Is นะคะ แล้วก็คำว่า red red ก็คือเป็นคำ adjective นะคะ red เป็นคำ adjective เป็นคำคุณศัพท์ที่ขยายคำนามว่านามนั้นๆเป็นอย่างไร โดยที่ red เนี่ยเป็นสีใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอาสีอื่นมาเปลี่ยนได้นะคะอ่าแล้วก็เอาสีอื่นมาเปลี่ยนได้ แล้วนอกจากนั้นนะคะคำ adjective เนี่ยไม่ใช่มีแค่สีอย่างเดียวนะคะอ่าอาจจะเป็นบอกคุณลักษณะต่างๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เพียงแค่เราจำโครงสร้างแล้วเราก็เข้าใจในส่วนของโครงสร้างว่ามันมีคำที่มันเป็นหน้าที่อะไรบ้าง เราก็ไปเลือกหาคำนั้นนะคะมาใส่อ่าตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าแอปเปิลลูกนี้เอ้ยลูกแอปเปิลเนี่ยสีเขียว เห็นไหมคะ เราก็เปลี่ยนจากคำว่า red เป็น green นะคะ หรือเราอยากจะบอกว่ามันใหญ่นะคะ เราก็จะได้ว่า the apple is big the apple is big อ่าก็คือแอปเปิลลูกใหญ่ใช่ไหมคะอ่าเป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เราก็สามารถเลือกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่อาจจะเปลี่ยนจาก apple เป็น mango mangosteen เป็น book อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าตรง apple เราสามารถใช้คำนามอื่นๆมาแทนได้ โดยคำนามก็มีเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันคำเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงคำว่า red red ก็คือสีหรือเป็นคำ adjective คำคุณศัพท์นะคะ อย่างเช่น good bad big small เนี่ยเราก็เอามาเปลี่ยน เราก็สามารถทำประโยคนี้ให้เปลี่ยนไปได้หลายประโยคเลยนะคะ โดยที่เราจำโครงสร้างนี้ไว้นะคะ เวลาที่เราจะพูดภาษาอังกฤษหรือเขียนภาษาอังกฤษ เราก็ดัดแปลงเอาแบบนี้ เราก็จะได้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะค่ะพอเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราลองมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะถ้าเราอยากจะแต่งประโยคเกี่ยวกับเจ้าหมีตัวนี้ เราจะแต่งได้ว่ายังไงบ้างคะอ่าเราก็จะได้ว่า the bear ใช่ไหมคะ หมีก็คือ bear the bear is อ่าเพราะว่าหมีมีตัวเดียวเราก็ใช้ is เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่สีเข้าไปก็ได้ค่ะ สีน้ำตาลใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า the bear is brown the bear is brown อ่าเป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยเห็นไหม หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าเจ้าหมีตัวนี้มันตัวใหญ่อ่าเราก็อาจจะบอกได้ว่า the bear is big the bear is big หรืออยากจะบอกว่ามันอ้วนก็ได้พุงใหญ่ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็บอกว่า the bear is fat the bear is fat เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เราก็ ไปศึกษาดูนะคะว่ามันมีคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วเราก็ลองมาปรับเปลี่ยนพูดโดยใช้โครงสร้างแบบนี้มันก็จะไม่งงใช่ไหมคะอ่าลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่าถ้าเราจะพูดถึงโซฟาตัวนี้บ้างล่ะอ่าโซฟาตัวนี้นะคะ อ่าสีอะไรเอ่ย สีดำใช่ไหม เราก็จะได้ว่า the sofa is black. The sofa is black. ค่ะแล้วก็ลองมองไปรอบๆตัวเรานะคะว่ามันมีสิ่งของอะไรบ้างสิ่งของที่เราเห็นนั่นแหละค่ะก็คือคำนามนะคะอ่าแล้วเราก็มาอธิบายมันว่ามันมีสีอะไรบ้างมีขนาดแบบไหนบ้างทำมาจากอะไรคำพวกนั้นนะคะเขาก็เรียกว่าคำคุณศัพท์หรือ adjective นั่นเองแล้วก็เอามาแต่งเป็นประโยคแบบนี้ได้นะคะ ถ้าใครที่เข้าใจแล้วนะคะ ลองคอมเมนต์มาให้ครูน้ำดูบ้างนะคะว่าแต่งได้กี่ประโยคนะคะอ่าสำหรับคนที่ มีแต่งประโยคได้เยอะที่สุดเดี๋ยวครูน้ำจะมีรางวัลให้ดีหรือเปล่า <laughs> ค่ะเป็นยังไงคะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูน้ำจะคลิปหน้านะคะครูน้ำจะเอาประโยคอื่นๆ มาให้เราลองดูโครงสร้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนดูนะคะจำไว้นะคะว่าเรียนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษเราต้องอย่าคิดเป็นภาษาไทยก่อนค่ะจำโครงสร้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ See you soon. Bye.
เอาละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ถึงทักษะการใช้ประโยคและฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษกันมาแล้ว ภาษาอังกฤษนั้นง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เห็นไหมล่ะ คุณครูบอกแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ และในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ขอให้ไปรับชมย้อนหลังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษนั้นได้อย่างคล่องแคล่วและง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและในวันนี้คุณครูก็มีการบ้านภาษาอังกฤษมาฝากให้นักเรียนทำด้วยนะครับ โดยนะครับ ให้นักเรียนนั้นแต่งประโยคภาษาอังกฤษกันมานะครับ คนละอย่างน้อย ห้า ประโยคเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ อ่านภาษาอังกฤษที่นักเรียนแต่งนั่นเองนะครับ ส่งมายังกลุ่มไลน์ให้ครูชมนะครับ ใครแต่งประโยคได้มากที่สุดและอ่านได้คล่องแคล่วที่สุดนะครับ รับคะแนนพิเศษจากวิชาภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ห้าสิบ คะแนนนะครับ ใครอยากได้คะแนนก็ส่งมาเยอะนะครับ คุณครูรอชมกันอยู่นะ และสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในชั่วโมงเรียน at Home ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย